อันนี้เป็นสแตนเลสนะคะ ไม่ใช่ทองเหลือง แต่ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะคะ นั่นแหละเวลาเราซื้อเราก็ต้อง ดูให้ดีนะคะ ถ้าเป็นทองเหลืองแบบนี้ แต่เราก็ต้องมาตัดนะคะ ตัดเพื่ออะไรคะ ตัดเพื่อที่จะเอาพลาสติกออกนะคะ
อืม
ไม่งั้นที่ร้านเขาก็ ต้องไปตัดเองเขาก็จะหักเรานะคะ เราก็ตัดไปให้เขาเรียบร้อยเลยนะคะ
บางทีก็ต้องมาเกลี้ยงเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปาหลี่108อาชีพนะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาแกะ ก๊อกน้ำ
แกกับวิธีการซื้อ
แกะแล้วก็มาบอกวิธีการซื้อด้วยนะคะคร่าวๆนะคะ
อืม
ในแบบของเราเนาะแต่ละที่แต่ละ
อืม ก็คือกัน
ท่านแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอก็อาจจะซื้อไม่เหมือนกันแต่ละร้านเนาะเขาส่งคนละที่คนละทางก็อาจจะซื้อไม่เหมือนกัน เราแค่มาบอกแนวทางคร่าวๆนะคะ ย้ำว่าคร่าวๆก็คุณก็เอาไปดัดแปลงใช้ได้นะคะ หวังว่าคลิปของเราจะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้เราจะมาแกะ ก๊อกน้ำทองเหลืองที่เป็นก๊อกใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะสำหรับใช้ในแท้งน้ำหรือว่าก๊อกน้ำตามบ้านที่แบบใหญ่ ๆ นะคะ
ปลา
น้ำประปาอะไรแบบนี้
ยิงไม่ได้
อันนี้เราซื้อมาถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
ไม่มันอยู่ที่แป๊บเขาทิ้งอ่ะ
อันนี้ น้องๆที่ เก็บขยะเทศบาลขายมาให้เรานะคะ เราก็เลยมีตัวอย่างที่จะมาทำให้ดูนะคะ
อันนี้เป็นแรกแรกได้แล้วมั้งนี่
มาดูกันค่ะว่าในก๊อกน้ำมีอะไรบ้างเนาะหนึ่งอย่างที่ได้ออกมาก็คือเหล็กนะคะ
เดี๋ยวเอา
วิธีการซื้อนะคะ เราจะไม่ได้ซื้อเป็นทองเหลืองล้วนๆนะ สมมุติว่าอันนี้คือการสมมุตินะคะ สมมุติว่าทองเหลืองอยู่ที่โล150เราไปซื้อลูกค้าเนี่ยโล150เนี่ยเราไม่ได้ซื้อ150เต็มนะคะ เพราะเราจะต้องมาคำนวณหลายอย่างคุณก็คำนวณเอาเองเหมือนชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้ตอนที่ซื้อมาเนี่ยของลูกค้าเขาใส่มากับเหล็ก อันนี้เราได้มาแบบในราคาเหล็กนะคะ เราก็จะไม่พูดถึงเนาะแต่เราจะมาพูดถึงชิ้นนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราซื้อมานะคะเขาติด มาแบบนี้ เราก็เห็นอยู่ว่าเป็นทองเหลืองติดเหล็กติดตะกั่วนะคะ เราก็จะซื้อราคาให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือตะกั่วนะคะ ตะกั่วเดี๋ยวมาทุบให้ดูนะคะ ว่าตะกั่วเป็นยังไงพี่ลีลองทุบตะกั่วให้ดูหน่อยสิคะ ว่าทำไมถึงเรียกว่าตะกั่ว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ไม่ใช่เหล็กนะคะ บางอันก็เป็นอลูมิเนียมไหม
อืมอย่างนั้นเนี่ย
เนี่ยค่ะ นี่คือตะกั่วนะคะ ตะกั่วนะคะ ตะกั่วเขาจะแตกออกแบบนี้นะคะ
ถ้ามาเป็นตะกัว
ส่วนมากจะเป็นตะกั่ว บางอันก็เป็นอลูมิเนียมนะคะ แต่อันนี้คือตะกั่วนะคะ
อืม
ตะกั่วก็จะราคาถูกกว่าเหล็กนะคะ ตอนนี้ตะกั่วถูกกว่าเหล็กนะคะ เราก็จะซื้อแบบว่าถ้าสมมติมาแบบนี้ใช่ไหมคะเขาติด ทองเหลืองแต่ติดเหล็กติดตะกั่วมาแบบนี้
นี่ข้างในมันก็เลย
ถ้า ข้างในนึงนี้ก็จะมีเหล็กนะคะเนี่ยค่ะ
สเตนเลส
เป็นเหล็กด้วยสแตนเลสด้วย
แล้วแต่
เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าก๊อกน้ำนั้นมีอะไรบ้างนะคะ แต่ที่เห็นเลยก็คือตะกั่วเหล็กสแตนเลสทองเหลือง
มีเนียงกันน้องด้วย
บางอันก็เป็นอลูมิเนียม แต่อันนี้คือตะกั่วทั้งสองอันนะคะ ตะกั่ว
อันนี้มันรุดเลยนี่แกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หลุดแล้วก็จะแกะง่ายสักนิดนะคะ
นี่คือตรงลงเปรียวๆเลย
นี่คือทองเหลืองเพลียวๆแล้วนะคะ ทองเหลืองเพลียวๆถ้าลูกค้าแกะมาให้เราแบบนี้นะคะเราก็จะซื้อที่โล150ใช่ไหมเราซื้อโล50แต่ถ้าติดมาเราอาจจะซื้อที่โล100อะไรแบบนี้นะพี่นะ
อืม
บางคนก็บอกว่าทำคลิปให้เขารู้แบบนี้เขาก็เอาแกะเองค่ะเราก็ยินดีนะคะยินดีให้เขาแกะเองนะคะ ยินดีให้เขาแกะเองแกะเองเขาก็เอามาขายลูกค้าเราเขาก็เอาขายให้เรานะคะ
เดี๋ยวตัดตรงนี้ก่อนอันนี้มัน
ลูกค้าเราเขาก็เอามาขายให้เราถ้าเขาแกะเองได้เขาก็จะแกะมาขายก็จะได้ทองเหลืองมาก
อันนี้
เราทำคลิปก็เพื่อที่ต้องการจะบอกให้เป็นแนวทางความรู้นะคะไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะคะที่เราทำก็เพื่อให้ได้รู้ว่าถ้าคุณไปแกะเองคุณก็จะได้ดี ก็แกะนะคะถ้าแกะได้แต่บางคนเขาก็ไม่ได้แกะได้นะคะลูกค้าของเราเขาก็ไม่ได้มานั่งแกะนะคะเขาก็ยอมให้เราเหมือนว่า เราซื้อทองเหลืองล้วนๆที่
นี่เยอะอย่างครับ
โล150แต่ถ้าเขามาติดเหล็กมาแบบนี้เราซื้อที่โล100แต่ถ้าติดเหล็กมากๆแบบนี้นะติดมามากเกินเราก็ไม่ได้ซื้อถึงโล100นะคะ เราก็ดูนะคะดูความเหมาะสมแต่บางสิ่งบางอย่างเขาก็ติดมาทองเหลืองล้วนๆแบบนี้แล้วก็ซื้อให้ราคาเขาเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าจะเอาเปรียบกันนะคะ บอกกันตามความจริงเนาะเราก็ต้องได้บ้างทำแล้วไม่ได้เราจะทำทำไมใช่ไหมเนาะ ท่านผู้ชม เราก็ต้องได้บ้างนะคะ
ตัดเลยเหรอ
เดี๋ยวพี่ลีจะตัดเลยนะคะเพราะว่าทุบไม่ออกนะคะ
แกไม่ออก
แกะไม่ออกนะคะเดี๋ยวจะใช้เนี่ยค่ะการแกะก็มันไม่ใช่ได้ออกง่ายๆนะคะก็ต้องใช้ลูกหมูต้องใช้ การตัดการอะไร กว่าจะได้ในส่วนนี้ก็คนแกะของเก่าเขาก็ไม่ได้ได้มากหรอกค่ะ
ตัดเลยใช้วิธีตัด
ที่เขาได้มากเพราะว่าอาศัยว่า เอาเยอะนะคะ ต้องมีของหลายชิ้น เนี่ยค่ะคนทำของเก่าก็ไม่ใช่ได้มากนะคะบางคนก็บอกว่าคนทำของเก่าได้มากคือได้มากคือเอามากนะคะซื้อหลายที่หลายร้านหลายคนมาสมรวมกันถึงจะได้มากนะคะ คนที่ทำแล้วได้มากก็คือต้องซื้อให้ได้มากค่ะ
นี่น่าจะเป็นแต่เล็ก นักลุยกันแต่เล็ก
แต่ไม่ใช่ว่า
ตรงเรื่องแกมากจริง
ไม่ใช่ว่าจะได้ ซื้อเจ้าเดียวแล้ว
ลองที่เลยที่
จะได้ กำไรเยอะไม่ใช่นะคะ
เป็นเล็กอะไรคิดดิ
ที่ได้กำไรเพราะว่าซื้อหลายๆเจ้า
เดี๋ยวลองจังเลยดิ นี่ปฏิก
ก็ แต่ละตัวที่เวลาเราซื้อมามันก็ไม่ใช่เหมือนกันเป๊ะๆทุกอันนะคะ อันนี้ข้างนอกขอบตรงนี้เป็นเหมือนจะดูเป็นเหล็กนะคะ แต่ไม่ใช่เหล็กนะคะ เป็นทองเหลืองนะคะ เดี๋ยวมาให้พี่ลีตัดให้ดูนะคะ เป็นทองเหลืองนะ แต่เดี๋ยวมาตัดให้ดูเนี่ยค่ะ ก็น้ำตัวใหญ่ตัวหนึ่งออกมาก็จะประมาณนี้ค่ะ
บางร้านเขาก็ไม่ว่าแต่บางร้านก็ออกเม็ดแต่เอาไปที่กัน ข้างใน
ข้างในก็มีพลาสติกนะคะ แบบนี้นะคะ
บางร้านไหนเกียงแกเกียงเลยแต่บางร้านก็ บางทีก็อนุโลมไปมั้งนะ ของพวกนี้เดี๋ยวเราตัดอะไรตัดเอาไปที่ออกกัน
บางร้านที่เราไปขายของเก่านะคะเขา พลาสติกแบบนี้บางร้านเขาก็ไม่ได้เข้มงวดก็ไม่เอาออกก็ได้นะคะ แต่ของเราเราทำเกลี้ยงหมดเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตัดลูกนี้ให้ดูนะคะ
เสียเวลาคิดอะไร
เราจะตัดเพื่อที่จะเอา พลาสติกออกนะคะ แล้วมีอะไรบ้างข้างในนะคะ บางร้านที่เขาไม่เข้มงวดมากก็ไม่ต้องตัดก็ได้นะคะ เอาไปขายแบบนี้เลย
อ๋อนี่บะมี่
อ๋อ อันนี้ก็ มีก้อนกลมๆอยู่ข้างในเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
อันนี้แบบเป็นต้องเรื่องกันแบบบางอัน
หัวก๊อกบางอ๋อ ข้างในนี้
ลองเอาไป
ก็เป็นทองเหลืองเหมือนกันนะคะ บาง
มีบางอันเป็นต้องเรื่องไปเจออะไรนะ อันนั้นว่าก๊อกเล็กๆบางอันก็เป็นเล็ก
ค่ะเป็นทองเหลืองนะคะ
เป็นเล็กเป็นเล็กนั่งอะไร
เดี๋ยวดิฉันจะจับให้ดูนะคะ
แต่ละลูกไม่เหมือนกัน ลอง
นี่ค่ะ ไอ้ก้อนกลมๆตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นสแตนเลสนะคะ ไม่ใช่ทองเหลือง แต่ตัวนี้เป็นทองเหลืองนะคะ นั่นแหละ เวลาเราซื้อเราก็ต้อง ดูให้ดีนะคะ ถ้าเป็นทองเหลืองแบบนี้ แต่เราก็ต้องมาตัดนะคะ ตัดเพื่ออะไรคะ ตัดเพื่อที่จะเอาพลาสติกออกนะคะ ไม่งั้นที่ร้านเขาก็ ต้องไปตัดเอง เขาก็จะหักเรานะคะ เราก็ตัดไปให้เขาเรียบร้อยเลยนะคะ
บางทีก็ถ้าไม่เกลี้ยงแต่บางคนก็บางร้านก็ไม่งั้นนะ
บางร้านเขาก็ไม่ได้ว่านะคะ
เขาฮักอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาตัดให้ดูอีกลูกนึงนะคะ ความจริงเขาสามารถใช้กุญแจนะคะ กุญแจลูกใหญ่ๆแบบคนที่เขาทำประปาเนาะ กุญแจลูกใหญ่ๆหมุนได้
กันนะ
ขันออกได้ แต่ของเราไม่มีนะคะ เราก็จะใช้ลูกหมูเช่นเคยค่ะ ในการตัด อันนี้เขาติดเหล็กมาด้วย เราก็จะซื้อในราคาที่ต่ำลงมานะคะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะคะ ถ้า เวลาซื้อก็พิจารณาเอาเองนะคะ ไม่ใช่ว่าตามเราเนาะเพราะเรา ถ้าเรามีไอ้นู่นนะคะ ถ้าเรามีกุญแจตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ขันออกได้ไหมเขากระเด็นออกแล้ว
อันนี้ก็ต้องเรื่องกันอีกนั่น
อันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นทองเหลืองนะคะ เนี่ยนี่คือทองเหลือง แต่เวลาเราซื้อมาเราซื้อทองเหลืองติดเหล็กนะคะ
นี่ลูกยางนี่ก็ต้องออกกันก่อนนะ นี่ลูกยาง
เวลาเอาไปขายจะมีลูกยางนะคะ ลูกยาง นี่ค่ะ ตรงเนี้ยสีดำๆนี่คือลูกยางนะคะ เวลาไปขายก็ต้องแกะออกให้เขาด้วยนะคะ ร้านที่เวลาซื้อทองเหลืองเขาซื้อราคาแพงแล้ว
ต้องให้เกลี้ยงนะ
เราก็ต้องทำให้เขาให้เรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมียางแบบนี้ก็ต้องแกะให้เขาเหตุผลที่เรามาตัดทำไมไม่ขายแบบนี้เลยอ่ะซื้อมาปุ๊บแล้วไปขายแบบนี้เลย ถ้าร้านที่เขารับซื้อแบบนั้นเลยก็คือเขาจะซื้อราคาถูกนะคะ แต่ถ้าเรามาแกะให้เขาเกลี้ยงๆแบบนี้เราจะได้ราคาแพงกว่านะ
นั่น
ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ใครจะถนัดแบบไหนนะ บางคนว่าร้านที่คุณขายที่ผมขายอยู่ไม่ต้องตัดให้เกลี้ยงแบบนี้ก็ได้ขายได้ ใช่ค่ะขายได้ แต่เขาก็จะหักเราก็ได้ราคาต่ำแต่ร้านที่เราไปส่งนะคะเขาไม่มาหักแล้วค่ะเขาบอกให้ทำให้เกลี้ยงเลยนะคะ เราก็จะได้ในราคาที่สูงกว่าเนาะเวลาเราซื้อลูกค้ามาเราก็จะซื้อในราคาที่ให้เขาได้เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราซื้อต่ำนะคะ โล150นี่ถ้าแบบถ้าเขาติดมาแล้วก็ ถ้าเขาทำให้เราเกลี้ยงๆอ่ะเราซื้ออยู่โล150ค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเขาทำไม่เกลี้ยงเราต้องมาทำเองเนี่ยเราก็ลดลงมา
แล้วแต่ช่วงเวลา
แล้วแต่ช่วงเวลาด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่า150ตลอดนะคะ ตอนนี้ทองเหลืองก็ เราซื้ออยู่150นะคะ ถ้าเขาแกะไม่เกลี้ยงเราอาจจะซื้อที่โล120โลร้อยอะไร อันนี้ของลูกค้าประจำนะเราซื้อที่โล120นะคะ ไม่ใช่โลร้อยนะ อันนี้คือลูกค้าประจำของเรานะคะ คือพนักงานที่ทำที่เทศบาลนะคะดิฉันให้เขาไปที่โลร้อยที่เขาแกะไม่เกลี้ยงให้ไปที่โล120แต่ถ้าเกลี้ยงอ่ะให้โล150นะคะพนักงานที่เทศบาลเขาก็รู้กันค่ะเราก็บอกเขาตรงๆนะเราก็ไม่ได้กำไรมาก ถ้าว่าติดแบบนี้นะ พี่ขอซื้อโล120นะเพราะว่าต้องเอาไปแกะเอง แต่ถ้าว่า ทองเหลืองเกลี้ยงๆเราก็ซื้อที่โล150ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เนี่ยค่ะ ทั้งหมดในก๊อกน้ำก็จะมีแบบนี้นะคะ ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นทองเหลืองแบบนี้ค่ะ ทองเหลือง อันนี้คือตะกั่วอันนี้คือเหล็ก ค่ะ อันนี้คือยางนะคะ ที่ต้องตัดออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ ไอ้ที่มียางสีดำติดแล้วก็แกะให้เกลี้ยงนะคะ ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ค่ะ มีเหล็ก มีทองเหลือง มีเหล็ก มีสแตนเลส มีทองเหลือง มีตะกั่วก็จะประมาณนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ลีและดิฉันได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ